ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศงานก่อสร้างเขื่อนริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม เพิ่งได้งบประมาณมาใหม่ๆ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมได้ไปชมงานก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่งพัง ณ อำเภอเมืองบึงกาฬครับ ได้งบประมาณมาใหม่ๆ เลยครับ เป็นปีงบประมาณ 63 ครับท่านผู้ชมครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ได้เงินงบประมาณมาสร้างเขื่อนริมโขง ทีนี้ก็คงจะลดแนวเลยนะครับ จากเหนือจดใต้เลย ทางเหนือก็จากโน่นนะครับ จากด่านท่าเรือเลย ทางใต้ก็จดนี่เลยครับ สุดเลย เชื่อมต่อกับเขื่อนตัวแม่นะครับ จากศาลาริมโขงไปนะครับ ก็จะยาวเลยครับท่านผู้ชม ยาวเลย ทีนี้ก็ไม่ต้องพะว้าพะวงแล้วครับ ถ้าใครอยากจะ ถ้าเสร็จแล้วนะ ถ้าเขื่อนเสร็จแล้วก็ ถ้าใครอยากจะเดินจากท่าเรือมาริมโขง เดินมาเมืองบึงกาฬก็เดินเล่นๆ มาก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากจะนั่งรถนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะนั่งรถก็ไม่เป็นไร แต่ทีนี้เรามีสองทางเลือกนะครับ ถ้าเขื่อนเสร็จนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีถนนริมเขื่อนนะครับ เดินมาได้สะดวกสบาย เดินกินลมชมวิว กินน้ำโขงมาจนถึงตัวเมืองบึงกาฬเลยนะครับท่านผู้ชม รถแมคโครก็กำลังทำงานอยู่ครับ ก็น่าจะใช้เวลาสัก 1 ปีนะ น่าจะเสร็จนะ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ไปดูแล้วระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ ตัวเก่าที่มองเห็นได้ที่เป็นอะไรต่อมีอะไรนี่ก็คงน่าจะรื้อออกหมดนะ เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่า ก็ถ้าระดับของแม่มันก็หลังสาธารณสุขไปนี่ก็จะต้องสูงนะครับท่านผู้ชม ต้องสูงขึ้นเท่ากับตัวแม่ของมัน ตัวแม่ของมันก็ตัวศาลาริมโขงนะครับ ต้องสูงขึ้นเท่ากับนี้เลย ถ้าเสร็จแล้วนี่คิดว่าน่าจะสวยงามมากๆ เลยนะครับ เขื่อนริมโขงตรงนี้ ยาวเลย ทอดยาวจากเหนือจรดใต้เลยครับท่านผู้ชมครับ ราวเหล็กพวกนี้ก็น่าจะเอาออกนะ เพราะมันอยู่ต่ำ คงจะรื้อหมดนั่นแหละนะครับ พอทำมาก็ต้องทำให้มันเหมือนกับตัวแม่ทั้งหมดเลย มีเสาไฟเสาอะไร
ได้ชนกันเลยครับกับเขื่อนที่ทำมาจากด่านนะครับท่านผู้ชม จะเป็นเขื่อนริมโขง ทางใต้ก็จะต่อจากทางด่านวิศิษฐ์มานะครับ ทางเหนือนี่ก็จะชนกับมาจากทางด่าน ก็คงหมดแล้วครับ จากด่านถึงศาลาริมโขงนี้ก็เดินได้นะครับ ต่อไปถ้าโครงการนี้เสร็จก็คนอยากจะเดินฝั่งริมโขงตลอด
สมมติว่ามันเสร็จเนี่ยนะครับ ก็เราก็คงจะใช้เป็นสถานที่แข่งเรือได้
แล้วก็
ถึงแม้ว่าน้ำจะน้อย แต่ตรงนี้แข่งได้นะ หลัง
ไม่ต้องเสียค่ารถ อยากจะเดินเล่นๆ ก็ได้ครับ เพราะว่า
หลังสาธารณสุขจังหวัดไปนี้
จะมีสะพานแล้วก็มีที่เดินให้เราเดินได้
ถึงน้ำจะน้อย ปีไหนน้ำน้อยแข่งตรงนี้ได้เลย อย่างปีนี้ก็แข่งได้นะครับ
ศาลา
จะดีมากๆ เลยนะครับ
หน้าวัดเหนือนะครับ
ก็จะได้
จรด
ไปนั่งดูนั่งชมกันอย่างสะดวกสบาย
ด่าน
นะครับ
ด่านท่าเรือบึงกาฬไทยลาวนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็จบแล้วทีนี้นะครับ เขื่อนริมโขงจากด่านไปถึงศาลาริมโขงนี่ปีนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อย ไม่รู้จะปีไหนนะ แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีถนนเลียบริมโขงหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ตรงฝั่งทางโน้นก็จะ ที่เห็นๆ นั่นก็จะมาจากทางด่านนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นเขื่อนจากด่านมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับท่านผู้ชม เหลือต่อกันนิดเดียวนะครับ รอยต่อกันนิดเดียวก็จะจบแล้ว ตรงนี้เป็นลำห้วย น่าจะทำเป็นสะพานนะ น่าจะเป็นสะพานข้ามหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ ห้วยลึกด้วยนะครับ เป็นสะพานข้ามนะครับท่านผู้ชม คงเสร็จหมดแล้วนะ ว่าถ้าเสร็จก็แล้วถ้าใครอยากจะเดินก็เดิน ถ้าใครอยากจะนั่งรถสามล้อสี่ล้อไปถนนเส้นบ้านพันลำก็ได้ แต่อยากจะเดินริมโขงก็น่าจะได้นะครับท่านผู้ชม โครงการงบประมาณปี 53 ทำเขื่อนริมโขง ต่อจากเขื่อนจากวิศิษฐ์นะครับ จนถึงชนกับเขื่อนที่มาจาก เขื่อนที่มาจากด่านไทยลาวนะครับท่านผู้ชม ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยงามมากๆ นะครับท่านผู้ชม แล้วเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนใครเลยครับนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ